คือต้องบอกว่าพี่ตุ๊กเองตอนนี้เนี่ยนะคะเขาก็มีความสุขกับการลุกขึ้นมาทำอาหารนะแกเคยทำรายการตุ๊กตามสั่งแล้วก็ตู้เย็นญาณี แล้วก็เลยตอนนี้นะคะพี่ตุ๊กเขาก็ในอาทิตย์หนึ่งเนี่ยเขาเป็นคนไม่เล่นโซเชียลแต่ความสุขของเขาก็คือการแบบส่ง broadcast ไปตามไลน์คนรู้จักกับเพื่อนๆนะว่าอาทิตย์นี้ฉันทำไก่อบนะอาทิตย์นี้ฉันทำหมูต้มเค็มนะอาทิตย์นี้ทำนู่นทำนี่อะไรเงี้ยค่ะแล้วเพื่อนๆก็เลยแบบอุ๊ยพี่อย่างนั้นเดี๋ยวหนูมาลิ้นติดโปรเดี๋ยวหนูเอามาขายให้นะก็เอามาเนี่ยก็บอกว่าวันแรกเอามา20ชุดก็ขายให้แกไปตอนนี้เหลืออยู่9ชุด คุณญาณีเขาก็ยังพอมีบุญเก่ากิน แกก็กินบุญเก่าของแกอยู่ถามว่าเรื่องละครเนี่ยทำไมพี่ตุ๊กไม่เล่นจริงๆนะมีทั้งติดต่อมาหลายๆบทที่แบบต้องบอกว่าเป็นบทดีมากเลย Netflix อะไรที่แบบปัจจุบันที่เขาเล่นมีชื่อประเด็นคือตอนนี้ตัวเรื่องของแบบว่าการเดินเหินแกอ่ะมันหมายถึงว่า ขาแกมันเป็นแกบอกแกกลัวว่าเดี๋ยวบางทีแบบ คือมันไม่เสถียรอ่ะเดี๋ยวขาไอ้นู่นไอ้นี่แกมันรู้สึกไม่สบายใจคือเขาเป็นคนรับผิดชอบอ่ะแกบอกว่าเดี๋ยวถ้าเกิดบางทีไปถ่ายอยู่ฝนตกแล้วแบบต้องวิ่งหนีอะไรบางทีแกไม่ อะไรอย่างเงี้ยแกก็เลยรู้สึกว่าไม่อยากไปอย่างนี้แกปฏิเสธงานนะ งานติดต่อมาเรื่อยๆเลยพี่ตุ๊กอะค่ะแต่แกอยากทำงานมากเลยแต่แกรู้สึกว่าอยากให้ตัวเอง พี่ว่าแกก็คาดหวังว่าแกจะแบบเหมือนกับแบบอยากให้ลุกเดินเหินอะไรได้เหมือนแบบตอนที่แกสมัยก่อนแต่ตอนนี้แกก็เดินได้แต่เหมือนแกขาแกน่ะพอมันไปล้มแล้วมันก็ไม่ค่อยดีอะไรอย่างเงี้ยพี่ตุ๊กเนี่ยเขาเป็นคนเก่งตรงที่เขาสามารถรักษาใจอ่ะไอ้ความเครียดบอกอุ้ยตายแล้วพี่ถ้าหนูเนี่ยแกพูดว่าแกก็มีความสุขอยู่มันลุกมาทำอาหารอะไรแกก็คุยแต่แบบให้ตลกอะค่ะแกไม่เคยทำให้คนทุกข์แกก็จะพูดให้เราแบบมีความสุขตลกอะไรอย่างเงี้ยก็ชอบพูดอำเล่นกันอะโทรไปคุณแม่ขาอะไรบ้าๆบอๆกันอย่างเงี้ยค่ะ ความสามารถเขาสูงมาก
จองเลยแล้วความสามารถคือแบบ
คนอยากได้พี่ตุ๊กไปร่วมงานเพราะว่าความสามารถแกแบบมันไม่ใช่แบบธรรมดานะพี่ตุ๊กได้ใช้คำว่าแกเหนือชั้นจริงๆการเล่นละครการทำอะไรต่างๆเนี่ยแกมีความแบบพิเศษของแกแต่ประเด็นก็คือเนี่ยอย่างที่บอกอะค่ะแกเรื่องสุขภาพแกเนี่ยเรื่องขาแก แกก็เลยรู้สึกว่าแบบพอเขาไม่มั่นใจเขาก็จะแบบ ไม่อยากจะโอเคใช่อย่างถ้าแบบไปเที่ยวกันไปร้องเพลงอะแบบไปกินข้าวแล้วร้องเพลงอะไรก็คุณแม่ก็นี่ไงก็ร้องเดี๋ยวเวลาเขาคอนเสิร์ตจะมาอุ๊ยไม่เอาอะถ้าเกิดอย่างเงี้ยได้แต่ไปแล้วแกจะรู้สึกว่าเดี๋ยวแบบ
ตัวไม่เต็มร้อย
เหมือนจะเดินออกไปมันจังหวะแกไม่ใช่อย่างเดิมอะไรอย่างเงี้ย ก็น่าจะเป็นนะพี่ว่าอนาคตเนี่ยถ้าเกิดว่าแกแข็งแรงก็น่าจะกลับมาแต่ว่าจะมารับงานพิธีกรแบบเหมือนอย่างในอดีตแล้วมันก็คงยากยุคสมัยนะคะแต่เรื่องงานแสดงก็ต้องรอติดตามพี่ก็รอให้แกฟื้นฟูสุขภาพนะก็ถ้าเกิดแกแข็งแรงเต็มร้อยอะก็คงจะได้ชมผลงาน
ไม่ได้ติดที่เรื่องค่าตัวเลยใช่ไหมพี่ต๊อป่
ไม พี่ตุ๊กนี่คนสู้ค่าตัวเขานะเขาเป็นคนเลือกบทแล้วแกทำงานละเอียด คือใครจ้างแกไปเนี่ยคุ้มจริงๆบทแกอ่านทุกอันแล้วก็แบบน้องคะตอนนี้เดี๋ยวแกก็โทรไปคุยกับผู้กำกับคุยกับคนเขียนบทคือแกเป็นคนแบบ
อ่า
มันมีไม่กี่คนนะคะที่เป็นนักแสดงแล้วก็มืออาชีพ แกเนี่ยพี่สำหรับพี่นะพี่ว่าแกแบบมืออาชีพระดับ อินเตอร์อะวิธีทำงานของแกนะ บางคนก็แบบรับงานอย่างรับงานอ่านบทแล้วก็เล่นเล่นเล่นพี่ก็เป็นคนประเภทหลังอะแต่คนอย่างพี่ตุ๊กเนี่ยมันหายากฝีมือแกดีจริงอยากแกคิดถึงกองถ่ายแกคิดถึงความแบบอะไรอย่างเงี้ยแกก็สนุกสนานนะคะแต่แกก็ยังออกไปเจอเพื่อนฝูงออกไปเจอน้องๆกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะน้องๆไปเยี่ยม
อย่าง